สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแจก code เกม Legend of Pandonia นะครับผม ก็ code ผมมีอยู่เยอะอยู่นะครับ มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าอันนะ ที่หามาได้นะครับผมตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาลองใส่นะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ อ่าโอเค วิธีใส่ code นะครับก็คือกดไปที่รูปโปรไฟล์เราเนี่ย แล้วก็ กดตรงคูปองนะครับ ก็ใส่ code เลย ผมจะก๊อปวางนะ แล้วเดี๋ยว แป๊บนึงนะฮะ ขอเอา ไอตัวเลขออกก่อน โอเค ก็ก๊อปวางนะครับ ที่เกียจเขียนนะ เอา อันนี้คูปองไม่ถูกต้อง มันผมจะใส่ไปแล้วด้วยนะบางอัน มันก็เลยไม่ขึ้นนะ หรือบางอันหมดอายุก็มันจะใส่ไม่ได้นะครับ เห็นไหม เมื่อกี้ได้ครับผม เนี่ย เป็นการ์ดสุ่มนะฮะ โอเค แต่บางอันผมก็ใส่ไปแล้วแหละ มันก็เลยใส่ไม่ได้นะฮะ แต่บางอันก็หมดอายุแล้วมั้ง จำไม่ได้เหมือนกัน มีเวลาระยะเวลาอยู่นะ แต่ละคูปองเนี่ย เห็นไหม รางวัลส่งไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคูปองทั้งหมดที่เรา ใส่เป็นไปแล้วกันนะครับ ขอใส่ code แต่ละอันก่อน โอเคครับ เรามาใส่ code กันให้เสร็จเลยนะกว่านะ เอ้ย อันนี้ใส่ไปยังวะ ลืมละ เอ่อ ไหนวะ คูปองเติบ โอเค อันนี้ใส่ไปแล้วนะ แล้วก็ ใส่นี่แล้วผมจะทำเป็น timelapse นะครับ เพราะว่า code มันเยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเราใส่เสร็จเลยแล้วกันเนาะ ก็อันนี้เป็นของรางวัลทั้งหมดนะฮะที่ เราได้จากใส่ code มานะ ก็รับเลยนะ ได้ตัวอาวุธพรีเมียมห้าใบ ตัวฮีโร่พรีเมียมห้าใบ ตัว rune สาม แล้วก็ตัวเกราะสาม นะครับ โอเค เราเรียกได้หรือเปล่า ก็อันนี้ผมดองๆไว้บ้างนะบางอันเนี่ย โอเคแต่ผมมาเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ เปิดเป็นกรอบพรีเมียม อาวุธพรีเมียมเหรออาวุธก่อนแล้วกันนะอาวุธปึ้ม ข้ามเลยอะโอ้โหเกลือ ม่วงนะโอ้มีทองอันนึงสวย เกราะ ขอแดงหน่อยได้ปะ อ๋อเกลืออีกแล้วจ้า ไม่มีทองด้วย เกราะตำนานนะไม่เอาแล้วผมของเต็ม โอเคครับก็ประมาณนี้ได้ของมาใส่ให้ตัวละครเราครับผม ในช่วงต้นเกมได้ค่อนข้างดีเลย นะก็มีประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมผมครับ